สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องคุณยายมาแล้วนะคะ วันนี้ยายจะพามาดูนะคะ ว่ายายทำอะไร ว่าแกงอะไรนะคะ วันนี้ยายจะแกงส้มนะคะ แกงส้ม อันนี้มะละกอนะคะ อันนี้เป็นมะละกอ แกงส้มมะละกอแล้วก็ใส่ ถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบแกงส้มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นพริกแกงของยายโขลกเองนะคะ แล้วอันนี้ก็ ยายก็จะโขลกแล้วก็เอาปลาต้ม แล้วก็มาโขลกใส่นะคะ มาโขลกใส่ให้นัวนัวนะคะข้นๆนะคะ แล้วยายจะแกงส้มวันนี้นะคะ ยายให้ลูกไปซื้อ ยายอยากกินแกงส้มปลาดุกนะคะ ลูกเขาบอกเขาไม่เคยกินให้ลูกไปซื้อเขาไปซื้อปลานี้มาให้ยายปลานิลนะคะ วันนี้ ไม่ถูกใจเลยนะคะ แต่ยายก็จะแกงนะคะ ยายอยากกินแกงส้ม มะละกอ ถั่วแปบใส่ปลาดุกนะคะ แต่ลูกไปซื้อไปตลาดเขาบอกว่าไม่มีหรอกแกงปลาดุกแกงส้มเขาเลยซื้อปลานิลมาให้ยายนะคะ เดี๋ยวยายจะเอา อันนี้ใส่ก่อนนะคะมะละกอมันจะได้เปื่อยๆแกงส้มนะคะ แกงส้มมะละกอนะคะ ใส่ถั่วแปบนะคะ นี่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ยายก็จะใส่ใบยี่ตู่นะคะ นี่ใบยี่ตู่ใบมังลักนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ให้มันหอมๆนะคะ นี่ พอใส่ใบยี่ตู่เสร็จ อันนี้น้ำมะนาวนะคะ แกงส้มเราก็ราดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดหม้อนะคะ ปิดหม้อ แป๊บหนึ่งแล้วก็ แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่แกงส้มนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ยายว่าจะแกงส้ม ให้ลูกไปซื้อปลาดุกนะคะ เพราะว่าแกงมะละกอแล้วก็ถั่วแปบเนี่ยใส่แกงส้มปลาดุกมันจะอร่อยนะคะ แต่ลูกบอกว่าไม่เคยกินเขาเลยซื้อปลานิลมาให้ยายนะคะ ยายก็ต้องซื้อแบบ ก็ต้องแกงแบบที่ ไม่ถูกใจนะคะ เป็นปลานิลชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ย แล้วยายก็จะ ตัก เสร็จแล้ว ก็ตักใส่นี่เลยนะคะ แกงส้มมะละกอนะคะ แกงส้มมะละกอ ถั่วแปบด้วย ร้อนต้องตักก่อน โอ้ปลาเละ นี่เป็นถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบเละไหมนี่เป็นถั่วแปบนะคะ ใส่ใบยี่ตู่แกงส้มยายจะใส่ใบยี่ตู่นะคะเพราะว่ามันจะหอม ปลามันเยอะเกิน นี่ปลายายเอาไม่หมดนะคะ โอ้ย นี่ถั่วแปบ โอ้ยน้ำข้นมาก รสชาติได้เลยนะคะชิมแล้วยายชิมแล้วจะเอามะละกอ นี่มะละกอ นี่นะคะแกงส้มของยายนะคะฝีมือของยายเองนะคะเพราะว่ายายเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆแกงส้มมะละกอนะคะแกงส้มมะละกอใส่ถั่วแปบ มีถั่วแปบด้วย ถั่วแปบด้วยนี่ก็มีเป็นปลาที่ยายไม่ชอบเลยนะคะยายอยากกินแกงส้มมะละกอใส่ปลาดุกแต่นี่ให้ลูกไปซื้อลูกซื้อมาไม่ถูกใจเลยเขาบอกว่าเขาไม่เคยกินเขาเลยซื้อปลานิลมาให้ยาย โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ไม่รู้เป็นยังไง นี่ใส่ใบยี่ตู่ด้วยนะคะแกงส้มยาย นะคะทุกคนมากินข้าวกับยายนะคะ ก็คือแกงส้ม มะละกอ แกงส้มมะละกอใส่ถั่วแปบแล้วก็เป็นปลานิลนะคะไม่ใช่ปลาดุกที่ยายตั้งใจไว้นะคะรสชาติอร่อยนะคะอร่อยอร่อยถูกปากยายเพราะว่า ยายอยากกินแบบไหนยายก็ปรุงเอานะคะทุกคนก็สามารถทำกินเอง ถูกปากตัวเองได้เช่นกันนะคะ ยายก็คลิปนี้ยายก็ขอฝาก ติดตามให้ยายด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ